ครับกับกราบสวัสดี นะครับพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนครับ ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องเด้อครับเด้อนะครับ มาเปลี่ยนบูชนะครับ เปลี่ยนบูช อันนี้ สลัก คัดท้ายนะครับ สลักคัดท้ายนะครับ ก็คือ ถ้าเราใส่งานไปโดนเติบนะครับ คัดท้ายนั่นมันสิคอน มันสิโยกซ้ายโยกขวานะครับโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่บูชบูชมันสึกนะครับพี่น้องบูชมันสึกนี่ นี่ครับ มันสิมีบูชนะครับอยู่ในนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ มันสิเป็นบูชอยู่นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างบูชให้เบิ่ง นี่นะครับบูชมัน เดี๋ยวแกะให้พี่น้องเบิ่งก่อน ก่อนพี่น้องสิไขแล้วก็ตอกออกนะครับ ก่อนพี่น้องสิตอกออกให้พี่น้องไปซื้อมาซะก่อน นะครับ บูช ที่เป็นลักษณะจังซี่ครับ วิธีเอาออกนะครับวิธีเอาออกก็ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะ อันนี้ให้เบิ่งว่า พี่น้องสังเกตบ่ครับ ว่ามันสิมีนี่ ห้อยอันนี้ของมันนี่ เวลาตอกพี่น้อง ตอกให้มันใกล้อันนี้ที่สุดนะครับใกล้ห้อยบากมันนี่ บูชมันสิพับง่ายแล้วมันก็สิออกง่ายนะครับ ขั้นแรกพี่น้องต้องหาห้อยบากมันซะก่อน ก็คือห้อยบากบูชนะครับ นี่ตัวนี้ผมเห็นล่ะมันอยู่ซื่อนี่นะครับนี่ ห้อยบากมัน เฮาก็ตอก ใกล้ๆห้อยบากให้มันพับเข้านะครับ เดี๋ยวสตอกให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ตอกใส่ห้อยบากมันเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนต่อออกแล้วได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับจังบ่ทราบพี่น้องนะ นี่ครับ หลังจากที่เคาะออกแล้วนะพี่น้อง นี่สภาพ ใช้งานมา เจ็ดปีนะครับ พี่น้องเบิ่งสภาพติล่ะ เละเลยนะครับเละเลย แต่ว่าหูมันก็ยัง ตัวหูอันนี้ยังโอเคอยู่นะครับ ในเมื่อเฮาเฮาเคาะออกแล้วนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปคือเก่า นะครับพี่น้องบ่แม่นใส่ตัวเก่าเด้นะครับ ใส่ตัวใหม่ นะครับ ตัวนี้ใส่กลับเข้าไปคือเก่า พยายามนะครับพยายาม ให้ หูนี่มัน อยู่ฝั่ง จังซี่นะครับอยู่เบียงจังซี่ บ่ต้องให้มันมาอยู่ข้างหลังนะครับ เพราะว่า เวลาบูทสึกกันมันสิสึกข้างหลังกับแถว นี่ครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่าเวลาบูทสึกมันสิสึกไสนะครับ นี่นะครับพี่น้องเบิ่งเวลาบูทสึก เบิ่งห้อยมัน ที่ผมเอาออกมา เวลามันสึกมันสิสึกฝั่งฝั่งทางนี้ทางนอกนะครับฝั่งทางในหาผานมันสิบ่ทันสึก ก็คือ ยามเราเอาตัวใหม่ใส่นี่ พยายามให้หม้องมันแหว่งนี่ อยู่ ข้างหน้า หรือว่าเอาเบียงไว้จั่งซี้นะครับ เบียงลงข้างลุ่มจักหน่อยนะครับ เพื่อหยังเพื่อว่า คัดท้ายของเรา ยามเรา ไถ มันสิลากข้างหลังนะครับ บาดนี้ เวลาเราถอย หลังไปดึงจากหิมคันแท้นั่น ใบคัดท้ายมันสิตุคันแท้มันสิดันไปข้างหน้านะครับ เราต้องใส่อันนี้ให้มันเบี่ยงไว้ เพื่อว่าบ่ให้สลักมันมาถืกหม้องมันแหวกนะครับมันสิเบิดไว นะครับ พอเราตอกตัวเก่าออกแล้วเราก็ใส่ตัวใหม่กลับเข้าไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับตอกเข้าไปเลยนะครับตัวใหม่นี่บ่ยาก ตอกอัดเข้าไปโลดนะครับ แต่ว่าทางที่ดีเอาจระบีทาจักหน่อยครับ เพิ่มความลื่นให้มันแต่ว่านี่ผมสิล้างหูซะก่อนนะครับ ล้างหูแล้วเดี๋ยวผมใส่แล้วผมจะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่ามันอยู่ลักษณะแนวใดนะครับ นี่ครับอยากให้มันเข้าเสมอกัน เอาสลักเป็นตัวตีครับ นี่ พี่น้อง สังเกตได้เลย เอาสลักเป็นตัวตีนะครับ จำรีบหลด แล้วก็บ่ยูพร้อมนะครับถ้าเอาค้อนตีน่ะสิยู เอาสลักเป็นตัวตีนะครับ ให้สลักมันดันเข้าไปนะพี่น้อง ตรงฝั่งนั้นก็เฮ็ดคือกันครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ในการใส่นะครับ ตัวนี้ของผมมันซึกไปแล้วเด้พี่น้องนะครับเจ้านี่ เจ้ามันอยากห่างมันซึกไปแล้วนะครับ ตัวหูบูดใหญ่มัน บานนี้แน่นนะครับแน่นเอียดคือเราบ่มีติงนะครับ ถ้ามันค้อนแน่พี่น้องก็เปลี่ยนพยายามเปลี่ยนนะครับ ตัวละร้อยกว่าบาทนะพี่น้องตัวละร้อยหกสิบเท่านั้นละ เพื่อว่ามันสิบ่ได้ ดิ้นตอกแรกตอกแรกไถเป๋ไถเปือนะครับแต่ว่าไถเป๋กับบ่ค่อยมีส่วนหรอกครับกับบูทตัวนี้ เป็น อันนี้ท้ายๆปัญหาท้ายๆพุ่นละ แก้ไถเป๋บ่เซา จังหวะสุดท้ายจังสิมาเบิ่งบูทนะครับเพราะว่า มันคือว่าแต่เฮาตั้งคัดท้ายให้มันอันนี้มันก็ไถดีล่ะ นี่ครับใส่กลับคืนเข้าไปคือเก่าแล้วเฮาก็ประกอบกลับเลยครับ เรียบร้อยครับ ซ้ำนี่ละ แล้วก็ตอกอัดเข้าไปเลย ขันน็อตใส่ แล้วก็ใส่น็อตฟังหุ่น ใส่กิบ กะเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ มันก็สิ กลับมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับตีงอยู่ แต่ว่าก็ตีงบ่หลายคือเก่าล่ะนะครับก็ถือว่าผ่านแล้ว ซ้ำนี่แจ๋วล่ะพี่น้อง นะครับอันนี้มื้อนี้ก็ฝากสาระดีๆไว้ ซ้ำนี่ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ มือใหม่นะครับผู้ใดสิอยากเปลี่ยนเองนะครับบ่ยากอย่างที่คิดนะครับพี่น้อง แต่ละอันแต่ละอย่างนะครับเฮาคอยเฮ็ดคอยเบิ่งไปคอยศึกษานะครับเดี๋ยวก็เป็นนะครับ ถ้าเฮาจ้างเขาหลายก็บ่ทนครับพี่น้องเพราะว่ามันหลายอย่างหลายแนว เพราะว่าค่าน้ำมันค่ารถค่านั่นค่านี่เขามาอย่างต่ำมีห้าร้อยครับจ้างเขาเขาซื้อของมาสามร้อยกว่าบาทนะครับ กะ ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใดมือใหม่อยากเฮ็ดอยากอันนี้นะครับลองเฮ็ดเบิ่งนะครับรถเฮาเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่จักนะครับ ครับวันนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่สักก่อนมื้อหน้าเดี๋ยวมีคลิปหยังสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะครับเดี๋ยวจังสิลงให้เบิ่งนะครับซ้ำนี่ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ